ปักหมุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมืองชลบุรี Garden Art Space สวนสวยที่ถูกออกแบบมาให้คุณได้ใกล้ชิดสัมผัสกับธรรมชาติ ผ่อนคลายรับพลังจากต้นไม้ สายน้ำ พร้อมเสพงานศิลป์บนพื้นที่สร้างสรรค์ จุดประกายสร้างแรงบันดาลใจ ดื่มด่ำใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย ตอกย้ำนิยามคาเฟ่ที่เป็นมากกว่าคาเฟ่ พร้อมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 21 ธันวาคม 2566 นี้ เชิญคุณมาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ ท่ามกลางพื้นที่แห่งความคิดสร้างสรรค์ที่ผ่านการออกแบบภายใต้แนวคิดหลักอย่าง Connecting Nature แรงบันดาลใจจากเมล็ดพันธุ์ทางความคิดที่เติบโตผลิบาน พร้อมกับโครงสร้างอาคารที่ผสมผสานการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ และ landscape ได้อย่างลงตัว รวมถึงพื้นที่สำหรับการแสดงงานศิลปะ เพื่อเป็นการผลักดันสนับสนุนและกระตุ้นให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ให้กับสังคม พร้อมเติมเต็มอารมณ์ผ่อนคลายไปกับกาแฟคุณภาพจาก Nana Coffee Roaster การันตีความพิถีพิถันทุกเมนู รังสรรค์จากเมล็ดกาแฟคั่วบดระดับซูเปอร์พรีเมียม ให้ความรู้สึกดุจดั่งแรกแย้มของฤดูใบไม้ผลิค่ะ
ก็เป็นการเปิดตัวสวนนะครับ ซึ่งใช้เวลา ทำมาตั้งแต่เปิดตัว 5 เดือนนะฮะซึ่ง บนเนื้อที่นี่นะครับก็มีความตั้งใจที่จะทำให้เป็น จุดรวมตัวของพวกศิลปินนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของงานดนตรี เรื่องของสวน เรื่องของกาแฟนะฮะซึ่งผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องสุนทรียภาพของมนุษย์นะครับ ก็ดีใจมากฮะก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ หรือตรุษจีนวันแห่งความรักนะฮะผมคิดว่าเราก็จะ มีธีมที่จะจัดงานล้อไปกับเทศกาลเหล่านี้
คือถูกใจมากครับ คือเราเป็นแฟน Nana Coffee อยู่แล้ว แล้วก็ที่ชลบุรีเราทราบมาว่ามีแลนด์มาร์คแห่งใหม่สำหรับคนที่เป็นคนชลบุรีเอง หรือว่าใครที่เป็นแบบนักท่องเที่ยวที่มาชลบุรีก็มาที่ Harudot นะครับชลบุรี by Nana Coffee Roaster ได้นะครับ แน่นอนว่า ขึ้นชื่อว่าโดย Nana Coffee เนี่ยบรรยากาศความสวยงามนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของรสชาติกาแฟบาริสต้าทุกคนใส่ใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมเองเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟก็จะชอบร้านที่กาแฟอร่อย ถ่ายรูปสวยบรรยากาศน่านั่ง แล้ววันนี้บวกกับมีเมนูพิเศษด้วยครับที่พุทธแล้วก็ทางนานาได้ร่วมกัน create เพื่อเป็นการที่แบบ festive คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ไปด้วยในตัวนะครับ วันนี้ก็เลยได้มา 1 เมนู แล้วก็เป็นการได้ร่วมทำบุญด้วยนะครับ เมนูนี้ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครที่มาที่นี่จะมีขายถึงแค่วันที่ 31 มกราคมนะครับ เมนูนั้นชื่อว่า Strawberry Cloud Coffee ครับ เป็นเมนูที่ทานแล้วแบบจะมีความสุขยิ้มแย้มเหมาะกับเทศกาลครับ
พูดถึงเรื่องกาแฟโดยส่วนตัวตัวผมเองก็ เคยเป็น Q Grader เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะฮะในยุคที่ Q Grader คือทำหน้าที่ในการประเมินกาแฟชิมกาแฟ ซึ่งตอนนั้นในเมืองไทยมี Q Grader 6 คน นะครับ 8 ปีที่แล้วเนี่ยคนยังไม่รู้จักว่าการชิมกาแฟแล้วการให้คะแนนกาแฟเนี่ยมันคืออะไรนะฮะเราก็เป็น Q Grader ในยุคต้นๆนะครับ แล้วก็ไปที่ฟาร์มนะฮะไปโคลัมเบียไปคอสตาริกาหรือแม้แต่ภาคเหนือภาคใต้ของเราเองนะฮะ ไป ฟาร์มเพื่อที่จะไปดู กับเกษตรกรนะฮะทำกาแฟร่วมกับเขาชิมแล้วก็แนะนำว่าคนเมืองเนี่ยเขากินกาแฟแบบไหน เขาชอบกาแฟแบบไหนรสชาติยังไงนะเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลิต ผลผลิตกาแฟเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของคนเมือง ซึ่งเราเป็นคนทำร้านกาแฟแล้วเราก็จะ connect กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะซึ่งข่าวสารตรงนี้เกษตรกร ไม่ค่อยได้รับรู้นะครับ เราก็จะเป็นคนไปฟาร์มกาแฟครับไปซื้อไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือเมืองนอกครับ จุดเริ่มต้นเรามาจากการเลือกกาแฟเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มนะฮะคือเราในการสร้างร้านกาแฟเนี่ยคือการสร้างบรรยากาศในการดื่มกาแฟ เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆในการดื่มกาแฟ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้จดจำ เวลาที่เขาดื่มกาแฟแล้วเขามีความสุขนะฮะกับรสชาติสวนก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่จะทำให้คนเราเนี่ยได้เกิดอารมณ์ที่ดี มีสุนทรียภาพ หรือเราเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะฮะ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณเกือบ 20 ปีที่แล้ว ตอนที่เกิดแผ่นดินไหวที่โกเบ บ้านเมืองเสียหายหมดเลย แล้วก็คนเนี่ยต้องอพยพไปอยู่ที่โรงพละของ โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ในวันรุ่งขึ้นสิ่งแรกที่คนญี่ปุ่นร้องขอคืออะไรทราบไหมฮะ เขาขอกาแฟ ดีๆแก้วหนึ่ง เขาบอกว่าการได้ดื่มกาแฟดีๆแก้วหนึ่งเนี่ยทำให้เขานึกถึง วันที่เขาใช้ชีวิตปกติ ก่อนที่จะเกิด แผ่นดินไหวในครั้งนั้นนะครับ
จริงๆ งานศิลปะของเตยคือเราอยากให้คำภาษาไทยกลายเป็นงานศิลปะจริงๆสักทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทางผู้ใหญ่นะคะที่แบบ เป็นหนึ่งในแรงสนับสนุนที่ทำให้เกิดขึ้น เพราะว่า เตยชอบตามหาสเปซที่ทุกคนให้คุณค่าในศิลปะชีวิต ความรักความสุขแล้วก็รวมถึงความเศร้า เตยว่าวาเลนไทน์นี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ พื้นที่นี้จะเต็มไปด้วยความรักแล้ว คนที่เข้ามาอ่านคำของเตยที่ร่วมกับ Harudot จะได้ของขวัญชิ้นเล็กๆกลับไป นั่นคือการเคารพคุณค่าแห่งรักในความเป็นมนุษย์ของตัวเองขอบคุณค่ะ
ฝากนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ HARUDOT ชลบุรี by Nana Coffee Roaster นะครับที่นี่อย่างที่บอกว่า ร้านสวยกาแฟอร่อยนะครับ แล้ววันนี้เราเพิ่งเปิด Garden Art Space ไปนะครับ ก็มีพื้นที่ของพี่ๆแบบที่ชื่นชอบศิลปะ รวมถึงพี่เตยยี่นะครับ กุมภาเนาะ
กุมภาค่ะ
ได้เจอข้อความที่เกี่ยวกับความรักให้กำลังใจ มานั่งชิมกาแฟนัดเพื่อนมาสังสรรค์กันด้วย แล้วก็ฝากเมนูของพุทธด้วยแล้วกันนะครับ ที่ร่วมกับทาง Nana Coffee นะครับ Strawberry Cow Coffee นะครับ ก็ทุก 50 บาทได้ทำบุญกันด้วยนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆครับผม fulfill แน่นอนครับ ร้านสวยมากๆครับ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว